ครับ นี่ก็คือคลิปที่สามนะครับ อ่า ตรงนี้ก็คือปลูกเป็นทิว อ่าเขาเรียกว่าไงทิวอ่า ต้นต้นสักนะครับ ยาวไปนู่นเลยครับ สุดที่ แล้วก็มีปลาเยอะแยะในบ่อเนี่ย อืม มีแพให้ อืมแล้วก็มีตรงนี้สำหรับเพื่อนฝูงที่จะมานะครับ มาเที่ยวนะครับ นี่ ตรงนี้ครับ รกหน่อยครับ <laughs> หน้าฝน ตรงนี้ก็คือ ทำคล่อมเลย คล่อมคลองไว้ <laughs> นี่ฮะ มีแพสวยๆนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเป็นสระว่ายน้ำนะครับ แต่ว่าผมว่าหน้าแล้งเนี่ย คือจะเอากระเบื้องมาเทแล้วก็ใช้ระบบระบบเกลือนะครับ ใช้ระบบเกลือ กระเบื้องปูนปูนหมดนี้ก็หลายบาทอยู่นะ ขนาดสระก็ประมาณสี่คูณสิบเมตรนะครับ คิดดูดิ โครงสร้างนะหลักแล้ว อ่า ตรงนี้ก็เป็นไม้ปูธรรมดาแล้วก็ เมทัลชีตด้านบนนะครับ ตรงนี้ที่พักของแม่ผมอาสม ตรงนี้เป็นครัว ครัวสำหรับมีงานตรงนี้นะครับ เพื่อนฝูงมา ไปดูไปดู คูน้ำตรงนี้นะครับ ก็ไปสามารถอะแดป มาไปต่อยอดได้นะครับ เลี้ยงหอยเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้หมดนะครับ ดูดูดู อ่านี่ผักสวนครัวอยู่แถวนี้ต้นทุลงทุเรียนผลหมากรากไม้ โอ้โห มีครบมีครบ <laughs> อันนี้จะเป็นดงมุมป่านะครับ มีป่ายางนาป่าสักแล้วก็มะฮกกานีสองมุมนี้จะเป็นป่ามุมป่า เวลามันโตขึ้นเราจะข้างล่างจะเตียนๆแล้วจะสวยมากเลยนะครับ นี่ ตรงนี้อีกนี่ ตรงนี้เป็นบ่อธรรมชาติอีกบ่อหนึ่ง บ่อปลาเศรษฐกิจตรงนี้ มีปลากดเหลืองปลาดุกนะครับ ปลานิลปลาทับทิม ปลาปลาแรดด้วยนะครับ มุมนี้จะเป็นบ่อปลาธรรมชาติ ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดแต่มันเลยรกๆแต่จริงๆมันเป็น มันเป็นมุมมุมต้นไม้ที่ผมกะว่าตรงนี้จะเป็นโอโซนของของที่นะครับเห็นไหม สวยเริ่มสวยแล้วเริ่มเป็นทิวแล้ว เอาครับ ทีนี้เราไปเดินดูกันตรงนู้นครับ ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่า ตอนนี้คือจะปล่อยหรือว่าจะเก็บไว้ <laughs> เพราะว่ามันมีอีกแปลงหนึ่งที่อยากให้อยากไปพัฒนานะครับ และทำเป็นเหมือนกับว่าแหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับ แหล่งจุดเช็คอินอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปที่สามครับ